สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ก็เป็นวันเสาร์นะคะ แล้วก็เป็นอีกวันหนึ่งที่เพชรจะต้องไปทำงานนะคะ ในสายงานใน realestate ใช่ไหมคะ หรือว่าในวงการสินเชื่อบ้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราส่วนใหญ่เราจะทำงานทั้งหมด เจ็ด วัน คือถ้า realestate agent ใช่ไหมคะ เสาร์อาทิตย์อย่างเงี้ยก็จะเป็นวันโชว์บ้าน พาลูกค้าไปดูบ้าน หรือว่าวันที่ไปพบปะพูดคุยกับลูกค้า เพราะว่าส่วนใหญ่ลูกค้าที่จะมาซื้อบ้านใช่ไหมคะ ก็จะทำงานกันวันจันทร์ถึงศุกร์ แล้วคราวนี้เสาร์อาทิตย์เขาก็หยุดถึงจะได้มาเจอกัน ส่วนคราวนี้ตัวเพชรเพชรเป็น เจ้าหน้าที่สินเชื่อใช่ไหมคะ เพชรก็อย่างถ้า realestate agent ทำงานเสาร์อาทิตย์เราก็ต้องทำเสาร์อาทิตย์ เพราะว่าถ้าสมมติเขาเกิดต้องการขอความช่วยเหลือแบบขอ pre approval เพราะว่าแบบลูกค้าไปดูบ้านแล้วต้องการยื่น offer ทันทีอะไรเงี้ยค่ะแล้วยังไม่มี pre approval เพชรก็สามารถแบบโอเคเดี๋ยวเพชรโทรไปหาลูกค้าให้ได้เลยนะ วันนี้เพชรก็จะไป open house นะคะใน Queens แถว Rego Park คราวนี้ก็จะเป็นบ้านแบบเป็นบ้านจริงๆ เพชรจะโชว์ให้ดูว่าคนที่อยู่ใน Queens แล้วก็อยากมีบ้านอย่างเงี้ยแล้วต้องใช้เงินเท่านี้จะซื้อบ้านได้หลังประมาณขนาดไหนนะคะ ตอนนี้เราก็มาถึง Rego Park แล้วนะคะ คือ เพชรชอบ area นี้มากเลยเพราะว่ามีร้านอาหารเยอะมาก แล้วก็ช้อปปิ้งพวกแบบ grocery พวกร้านขายของชำอะไรต่างๆ นานานะคะ ของที่นี่ก็จะมีราคาถูกกว่าในเมือง แล้วก็เดินทางจากตรงเนี้ยถ้าสมมติเราทำงานในเมืองใช่ไหมคะ เดินทางสะดวกมากเลยขึ้นรถไฟแค่แบบสายเดียวหรือว่าเปลี่ยนเป็น express ใช้เวลาประมาณ สามสิบ นาทีอะไรเงี้ยค่ะ จะถึง แมนฮัตตันนะคะ ที่จะเห็นอยู่ข้างหน้าก็คืออตึกพวกนี้ใช่ไหมคะ มันเป็นอพาร์ตเมนต์ แต่ว่าในอพาร์ตเมนต์ในนิวยอร์กเนี่ย เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์แล้วอะค่ะ มันจะเป็น co-op co-op ก็หมายความว่า เวลาที่เราซื้อ co-op เนี่ย co-op ให้เรานึกว่ามันเป็นแบบบริษัทบริษัทหนึ่งใช่ไหมคะ แล้วถ้าเราซื้อห้องหนึ่งเท่ากับว่าเราซื้อหนึ่งหุ้น คราวนี้หุ้นเรามันจะเล็กหรือว่าจะใหญ่ก็แล้วแต่ ขนาดของห้องใช่ไหมคะ ถามว่าเราได้เป็นเจ้าของห้องไหม คือจริงๆแล้วเราเป็นเจ้าของแชร์ค่ะ แล้วก็ เวลาที่เราซื้อบ้านหรือคอนโดอะไรเงี้ย มันก็จะมากับ ค่าภาษีใช่ไหม แต่คราวนี้ตึก co-op เนี้ยเขาได้ภาษีมาเป็นแบบของทั้งตึกอย่างเงี้ยค่ะ แล้วเขาก็จะเอามาแบ่งย่อยๆๆๆๆออกมาให้ลูกบ้านแต่ละหลังอะค่ะ แบ่งกันจ่าย คราวนี้เขาก็จะไม่เขียนว่ามันเป็น tax ใช่ไหมคะ ต่อเดือนต่อเดือน เขาจะเขียนว่ามันเป็น homeowner association หรือที่เราเรียกกันว่าค่า maintenance อะไรอย่างเงี้ยค่ะ homeowner association หรือว่าที่เรา เรียกกันภาษาไทยว่าค่าส่วนกลางนั่นเอง ค่าคนตัดหญ้า ค่าพนักงานนู่นนี่นี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ของที่ตึก โอเค เพชรทำงานกับบริษัทนี้นะคะ ซึ่ง เขาบริษัทตั้งอยู่ตรงนี้ เพชรก็เลยต้องมาช่วยเขาทำ open house แถวๆนี้นะคะ หลังนี้นั่นเองที่เพชรกำลังจะไป เรามาดูกันว่า เจ็ดแสนเก้าหมื่นแปดพัน เหรียญนะคะ จะได้อะไรบ้าง โอเค ใกล้ถึงแล้วนะคะ แถวนี้บ้านเยอะมาก แล้วก็เงียบมาก ข้อดีก็คือถ้าสมมติว่าเรามีรถใช่ไหม แล้วเราแบบ อย่างเงี้ย เราก็สามารถจอดได้ คันสองคัน คันนึงอยู่ในการาจอีกคันนึงจอดอยู่หน้าบ้านอะไรอย่างเงี้ยนะคะ โอเค ถึงแล้วค่ะ เดี๋ยวเข้าไปดูว่ามีใครอยู่บ้าน เดี๋ยวจะแนะนำให้รู้จักนะคะว่าเพชรทำงานกับใครยังไง นะคะ Please be prepared to show I D. Nope. Hi. So let's take a look at the house and see what can you get for seven hundred ninety-eight thousand dollars in Queens. Dennis. ด้วยความที่ว่านิวยอร์กเนี่ยเป็นเมืองเก่านะคะ บ้านหลังเนี้ยก็สร้างมาตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบแปด แล้ว แล้วก็สภาพก็เลยจะเป็นอย่างที่เห็น เราอาจจะต้องซื้อมาแล้วอาจจะต้องปรับปรุงอีกนิดหน่อยนะคะ ส่วนเรื่องพื้นที่ในนิวยอร์กเนี่ยมีราคาสูงมากทำให้บ้านมีราคาแพง แล้วก็จะหาบ้านใหม่ยากมากค่ะ ด้านหน้าที่เราเห็นอยู่นะคะ ก็จะเป็น master bedroom หรือเรียกได้ว่าเป็นห้องนอนที่ใหญ่ที่สุดของบ้าน ก็จะมีฮีเตอร์นะคะอยู่ตรงหน้าต่าง มีตู้เสื้อผ้าสองตู้ ซึ่งอันเนี้ยถือว่าเป็นไซส์ใหญ่นะคะในไซส์ของนิวยอร์ก และยังมีหน้าต่างอีกด้วย เป็นอะไรที่โชคดีมากๆ ไอ้ตู้เล็กๆ อันเนี้ยคือเพชรเคยมีอย่างนี้เหมือนกัน ซึ่งใส่อะไรแทบจะไม่ได้เลย แต่ว่าดีมากเลยค่ะที่ยังอุตส่าห์มีสองตู้เสื้อผ้า อันนี้ห้องนอนห้องเล็กนะคะ ซึ่ง มีตู้เสื้อผ้าเหมือนกันหนึ่งตู้ แล้วก็อย่างที่เห็นคือแสงสว่างส่องแบบว่าพอเพียงมากนะคะ บ้านส่วนใหญ่ก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะคะใน Rego Park หลายๆหลังก็จะมีหน้าตาคล้ายๆแบบนี้หมดเลย ส่วนห้องน้ำที่เราเห็นนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นที่ให้ยืนอาบน้ำด้านหน้านะคะ แล้วก็มีอ่างอาบน้ำอีกด้วย แล้วห้องน้ำก็ยังมีหน้าต่าง ซึ่งเพชรอาจจะตื่นเต้นเรื่องหน้าต่างนิดนึง แต่ว่าในนิวยอร์กค่ะ ส่วนใหญ่จะไม่มีหน้าต่างในห้องน้ำนะคะ This is another one of my favorite agents, Ellen. Hi, Ellen.
Hi, welcome to sixty-three one fifty-eight Alderton Street.
Okay.
It's a two-bedroom. Uh, we have a, a basement, finished garage, and
Mm-hmm. Oh yeah, I haven't seen the garage yet.
the garage is uh, uh, fully finished. It looks uh, nice and neat. Uh, it's big, so if you have a big car
Mm-hmm. Oh wow, so you can park one in the garage and then another one at the on the driveway.
on the driveway, yes.
Oh wow, that's awesome. ค่ะ เพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงกันบ้างคะกับบ้านหลังราคาเจ็ดแสนกว่าๆสองห้องนอนหนึ่งห้องน้ำกับอีกครึ่งหนึ่งนะคะ ชั้นหนึ่งไม่มีห้องน้ำเนาะมีแค่ชั้นบนกับครึ่งหนึ่งอยู่ชั้นใต้ดิน มีที่จอดรถ แล้วก็อยู่ใน area Rego Park ใน Queens คอมเมนต์ข้างล่างนะคะ แล้วก็ like subscribe ให้เพชรด้วยนะคะ